สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดราดหน้าเส้นไข่ขาวนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากกินราดหน้าแต่ว่าบ่อยากกินเส้นแป้งนะคะเราก็ดัดแปลงเอาจากไข่ขาวมาเฮ็ดเป็นเส้นแทนค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ อันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าเราจะเจียวไข่ขาวนะคะ เพื่อจะใส่เฮ็ดเส้นราดหน้าของเราค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เราใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เราก็จะเจียวไข่ขาวคือจังเราเจียวไข่ทั่วไปละค่ะพี่น้องจ๋าที่จริงกระทะนี่ก็บ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากใส่ค่ะ เพราะว่าเราอยากให้ผิวของไข่ของเรามีความเงานะคะ หลังจากรู้สึกว่ากระทะร้อนแล้วเราก็เทไข่ขาวของเราลงไปเลยค่ะ อันนี้ยังบ่ทันเคยเฮ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็บ่ทันเคยใส่โปรตีนไข่ขาวนะคะ ลองเฮ็ดเป็นครั้งแรกค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อไว้นะคะ เพื่อให้หน้าไข่ขาวของเราสุกค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราจะเจียวไข่ขาวเนี่ยไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเราย่านข้างล่างเขาไหม้ก่อนที่ว่า หน้าไข่ขาวข้างบนของเราจะสุกนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าพอเวลาผ่านไปสักพักนะคะ หน้าไข่ขาวของเขาก็จะเริ่มแข็งแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเขาจะเริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังมีความนิ่มๆอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะรอให้เขา สุกกว่านี้จักหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขากลับด้านนะคะ ไข่ขาวของเขาเขาจะบ่เละค่ะพี่น้องจ๋า หรือผู้ใดอยากให้มีสีเหลืองใหม่จักหน่อยก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าเพื่อเพิ่มสีสันให้ เส้นราดหน้าของเขานะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหน้าไข่ขาวของเขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับด้านค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่เขากลับด้านแล้วไข่ของเขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาตัดเป็นเส้นค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากไข่ขาวของเราเย็นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะมาตัดเป็นเส้นนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเส้นประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ใดมักเส้นน้อยเส้นใหญ่กะตัดเอาเลยค่ะพี่น้องจ๋าดีไซน์เลยนะคะตามที่มักค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ของเขาจะตัดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามา เฮ็ดในส่วนของน้ำราดหน้ากันค่ะ อันนี้สำหรับผักที่เขาจะใส่เฮ็ดราดหน้าของเขานะคะพี่น้องจ๋า ของเขาจะบ่ใส่หมูนะคะอันนี้ของเขาเป็นเนื้อหมักนะคะพี่น้องจ๋าบ่แม่นหมูนะคะเขาจะใส่เป็นเนื้อแทนค่ะพี่น้องจ๋าเพราะเนื้อเขาจะมีโปรตีนหลายกว่านะคะเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นกุ้งนะคะ อันนี้เป็นไข่ขาว ไข่ขาวที่เขาจะเฮ็ดเป็นเส้นราดหน้านะคะ
กิน
สำหรับผักก็แล้วแต่มักค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เขามีบรอกโคลีดอกกะหล่ำนะคะแล้วก็แครอท แล้วก็มีข้าวโพดค่ะพี่น้องจ๋าเป็นข้าวโพดกระป๋องนะคะเสร็จแล้วก็มีใบผักต่างๆค่ะพี่น้องจ๋า
กินอะไร
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำราดหน้ากันค่ะ
เอา
อันนี้เขาจะใส่เป็นเนยแทนน้ำมันนะคะพี่น้องจ๋า ใส่กระเทียมลงไปค่ะ อันนี้เขาจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ผู้ใดมักน้ำมันใส่น้ำมันก็ได้ค่ะหรือว่าใส่น้ำมันบกพร้าวก็ได้นะคะ อันนี้เขาใส่เป็นเนยเพิ่มความหอมค่ะพี่น้องจ๋า พอกระเทียมเริ่มหอมนะคะพี่น้องจ๋าเขาก็ใส่กุ้งลงไปเจียวค่ะ
อายามามาให้ช่วยอายา ได้แล้วนะ
เขาจะบ่ปล่อยเขาสุกแห้งค่ะพี่น้องจ๋าเขาจะอาศัยเอากลิ่นมันกุ้งนะคะให้ออกมาในกระทะให้ออกมาในน้ำมันเจียวนะคะพี่น้องจ๋า แค่นี้พอค่ะพี่น้องจ๋า เขาพัดแค่นี้พอค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะตักใส่จานไว้ค่ะ นี่ค่ะ
ได้แล้วนะได้แล้วนะ
ครับ
ได้แล้วมาม่าได้แล้วนะ ได้แล้วนะ
เอาเนื้อมาของเขาลงมาขวานซุปค่ะพี่น้องจ๋า สุกขนาดนี้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะตักผักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตักผักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเขาจะเอาผักลงไปผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดให้ผักเหี่ยวจักหน่อยค่ะแล้วก็เราจะเอาออกนะคะเราจะเปลี่ยนกระทะใหม่ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ารู้สึกว่ากระทะของเราน้อยเกินไปนะคะ ตอนผัดผักนะคะพี่น้องจ๋าเราจะเร่งให้ไฟแห้งนะคะเพราะว่าเราอยากได้กลิ่นใหม่ของกระทะนะคะที่บวกกับกลิ่นเนยกลิ่นกุ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาออกกลิ่นใหม่ๆแล้วเขาจะได้หอมฟุ้งไปในผักของเราค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเราปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำซุปค่ะขอเปลี่ยนกระทะก่อนค่ะพี่น้องจ๋า
จะได้แล้วนะ
อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปเฮานะคะพี่น้องจ๋า เขาจะใส่น้ำซุปพอดีเขาตุ๋นเนื้อไว้ค่ะพี่น้อง
กินกุ้งกินกุ้งกินกุ้งกิน
เขาตุ๋นเนื้อไว้ว่าจะเฮ็ดเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเขาจะใส่น้ำซุปตัวนี้นะคะ นี่ น้ำซุปเนี่ยเขาก็ปรุงรสแล้วนะคะ
กินกุ้งมันมากินกุ้ง
เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเขาก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผักนะคะ เสร็จแล้วเราจะต้มให้ผักสุกพอประมาณนะคะ ในระหว่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเราสามารถซิมรสได้นะคะ เราต้องการรสแบบไหนในราดหน้าของเราเราก็ปรุงเอาตามมักเลยค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าในส่วนของเราเราจะบ่ปรุงหยังเพิ่มนะคะเพราะว่าทุกอย่างเราก็ มีความแซ่บจากน้ำซุปที่เราต้มไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบ่ใส่หยังเพิ่มนะคะ นี่ เราจะรอแค่ให้ผักของเราสุกจักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเราจะใส่น้ำแป้งมันนะคะ หรือเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อว่าให้น้ำซุปของเรามีความเหนียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเราเอากุ้งของเราลงไปเลยค่ะ
กินกินกินกุ้งกิน
ว้าวมีกลิ่นหอมขึ้นมากค่ะพี่น้องจ๋า
กิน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 กุ้ง
นี่
โอ้
ว้าว เสร็จแล้วนะคะเราปิดไฟเลยค่ะ เวลาเรากินนะคะพี่น้องจ๋าเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะแล้วก็เราจะเอาเส้นไข่ขาวของเราน่ะไปโรยหน้าทีหลังนะคะเพราะว่าเพื่อป้องกันบ่ให้เส้นไข่ขาวของเราเละนะคะ เขาจะได้เพิ่มความน่ากินค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเส้นไข่ขาวของเราค่ะพี่น้องจ๋าเราก็จัดใส่เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าราดหน้าเส้นไข่ขาวของเรานะคะปราศจากแป้งค่ะพี่น้องจ๋า เขาบ่ต้องกินเส้นแป้งนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าน่ากินมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะบอกคุณผู้ชมสิ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
ครับทำกินคุณครูจะได้แล้วนะ
สวัสดีครับ อือหือหนูกินราดหน้าครับ
ไป
อือหืออร่อยไหมลูก
ไปครับ
อือหือ อันนี้ของเล่นเพิ่นค่ะพี่น้องจ๋าป๊าป๊าสั่งให้มื้อเช้านะคะ ชุดเฮ็ดครัวค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเป็นพวกหม้อพวกอีหยังอาจจะมาทีหลังแต่ว่าอันนี้จะเป็นพวกผักผลไม้มาก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เพิ่นมักเฮ็ดครัวค่ะพี่น้องจ๋าเห็นแม่เฮ็ดกับข้าวเพิ่นอยากเฮ็ดนำป๊าป๊าเลยสั่งมาให้เล่นค่ะพี่น้อง
ไปเล่นหน่อย
อือหือ บ๊ายบายคุณผู้ชมค่ะลูก
บ๊ายบายอ่ะ
อือหือ